ยังเป็นปัจจุบันวารแห่งพระพุทธศาสนายุกาล มีนัยยะอันท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ตีณโอกาสวันนี้ธรรมภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัทธรรมคำสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกว่าจะจบลงตามกาลเวลาอันสมควร ก็ขอเจริญในธรรมแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้มาพร้อมเพรียงกันณศาลาวัดพนมแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายสมควรจะพูดคุยกันถึงเรื่อง ที่เป็นประโยชน์ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า ในสมัยก่อนนั้นวันพระเราเรียกวันธรรมสวนะ ธรรมะรวมกับคำว่า เสวนะ ธรรมะก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นธรรมนี่แหละเสวนะเสวนาก็คือการพูดคุย จึงเรียกรวมกันว่าวันธรรมสวนะ วันที่เราท่านจะได้พูดคุยกันเรื่องธรรมะ โดยวันนี้นั้นก็เป็นวัน อาสาฬหบูชา ซึ่งญาติโยมท่านทั้งหลายก็ทราบแล้วว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมีด้วยกันอยู่สามวันก็คือวันมาฆบูวันมาฆบูชาเดือนสาม วันวิสาขบูชาเดือนหก แล้วก็วันอาสาฬหบูชาก็คือเดือนแปดนี้ วันมาฆบูชาก็พูดถึงเรื่องที่มีพระภิกษุมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป วันนี้พระเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา ก็เป็นวันที่ เป็นวันประสูติตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ส่วนวันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามเป็นครั้งแรก ครบสามก็คือมีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งญาติโยมนั้นก็รู้เบื้องต้นแล้วว่า พระพุทธเจ้าของเราหรือเจ้าชายสิทธัตถะนั้น ออกมาจากสกุลสักยะก็คือสกุลของพระราชา ออกมาบวช ที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ได้ตัดได้ตัดผม ตัดพระเกศาริมฝั่งแม่น้ำอโนมาแล้วก็หาจีวรหาผ้าเก่าๆนุ่งห่มใส่ไป แล้วก็ออกเดินทางแสวงหาโมกขธรรมทั้งหลาย โยมท่านทั้งหลาย เจ้าชายสิทธัตถะนั้นก็มีความอดทนเป็นอย่างยิ่ง เป็นอย่างยิ่ง โยมท่านทั้งหลายลองคิดถึงตัวเราสิ ว่าอย่างเราคนธรรมดาอย่างเนี้ย อยู่ดีออกจากเรือน แล้วก็ไปเดินอยู่ในป่า ผ้าผืนดีๆเราก็ไม่นุ่งแล้วนะ เราเอาหาผ้าแถวชายป่านั่นแหละ แถวราวป่านั้น ที่เราเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ผ้าป่า ก็ผ้าที่มันอยู่แถวป่า เขาเรียกผ้าป่า ผ้าบางสกุลก็คือผ้าที่มันเปื้อนมันเลอะ เราจึงเรียกผ้าบางสกุล ก็เอาผ้าเหล่านั้นมาใส่ อย่าว่าแต่คนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเลย แม้แต่เป็นโยมท่านทั้งหลายเนี่ยใครนุ่งห่มได้บ้างล่ะ ก็มีใครจะสามารถทำได้ โยมบอกเสื้อผ้าชุดนี้ที่อาบน้ำมาแต่บ้านไม่เอาแล้ว มาถึงเราก็ถอดออกแล้วก็หาผ้าแถวเนี้ยข้างริมวัดเนี่ย ผมผมใส่ๆโยมไม่คันเหรอ อย่างนี้เป็นต้นนะโยมยกตัวอย่างถึงความ ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ แล้วคนเกิดเป็นพระราชาเป็นเจ้าชายเนี่ยคุณโยมทั้งหลาย กินข้าวอยู่อย่างไร ออกเดินป่าเนี่ยเหมือนเรานี่ อยู่บ้านอยู่อะไรสบายอยู่ดีไปเดินป่า โยมจะหาอะไรกิน ก็อาจจะหากินได้แหละ แต่ใบอะไรใบนู่นใบนี้ ไปตามเรื่องตามราว แต่เราจะทนได้สักกี่วัน เราจะทำได้สักกี่มากน้อย นี้เจ้าชายสิทธัตถะก็สามารถทำได้ ประพฤติปฏิบัติไปอย่างนั้นแหละ หาอะไรโยมท่านทั้งหลายสมัยนั้นไม่มีบาตรนี่ สมัยนี้มีบาตรสวยงามใช่ไหมโยม สมัยนั้นไม่มีบาตร เจอพรกเอาลูกนึงนี่ ที่บอกพอเป็นกระเบื้องถ้วยกระเบื้องแตกอะไรก็แล้วแต่ ที่พอใช้ได้นะ ก็เดินไป ไปเจอบ้านคนก็ยื่นเนี่ย ทำว่านี่ คนทั้งหลายก็รู้ว่าขอ ใช่ไหม ก็ยื่นพรกยื่นอะไรให้อย่างเนี้ย คนที่มี จิตใจเป็นบุญกุศลหน่อยก็เอาข้าวของตัวเองใส่ แต่โยมท่านทั้งหลาย คนเกิดเป็นลูกกษัตริย์นี่ อยู่ดีก็ไปอยู่แถวป่า แล้วชาวป่าชาวดอยชาวเขาจะเอาอาหารที่ดีมาจากที่ไหน ก็อาหารที่มัน อย่างนั้นแหละที่เขากินนะ เหมือนเราถ้าอาตมานี่เปรียบเทียบเหมือนเราเป็นคน ภาคกลางกรุงเทพแล้วกันเนี่ย ไปอยู่อีสานอย่างเนี้ย ไปเดินป่าอีสานเขาก็มีอะไร มีปลาร้ามีอะไรใส่มา ก็เลือกไม่ได้ถูกไหม ก็ใส่ครกใส่ถ้วยมาเงี้ย คนไม่เคยกินจะกินได้ยังไง เหมือนเราลงมาภาคใต้ถ้าพูดแกงไม่ดีนะ เอาเป็นน้ำบูดูน้ำอะไรพวกเนี้ย ก็กินไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะโยมท่านทั้งหลาย คนที่ไม่เคยกินนะ นี่เจ้าชายสิทธัตถะเป็นลูกกษัตริย์ ไปเดินขอข้าวเขา กินได้ไหมคุณโยมกินคำแรกนี่ก็คืออ้วกอ่ะก็คือรากอ่ะ เพราะมันกินไม่ได้จึงมีคำพระที่โยมท่านทั้งหลายบอกว่าโอ๊ยเจ้าเออบวชแล้วก็ต้องเรียนนะอะไรอ่ะปัจเจเวกสิบสองข้อน่ะ ปาฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ อาหารที่เรากินไม่ได้เพื่อแต่งให้สวยกินเพื่อบำรุงสุขภาพนี้เจ้าชายสิทธัตถะคิดอย่างนั้นแหละ จึงคิดกันขึ้นมาว่าตอนแรกนุ่งห่มผ้าจีวรใช่ไหมนุ่งห่มผ้าบังสุกุลก็บอกว่า เราเพื่อใช้เพื่อป้องกันความหิวความความหนาวความร้อนป้องกันเหลือบยุงแดดไม่ได้นุ่งห่มให้สวยงามจีวรเนี่ยพอเดินบาตรกินอาหารก็มาคิดในใจว่า อะไรนะ กินเพื่อบำรุงร่างกายนี้ ไม่ใช่ให้มันสวยให้มันงามเนี่ยก็คือกลายเป็นคำที่พระท่องอยู่ปัจจุบันนี้โยมทั้งหลาย เพื่อให้พระพิจารณาว่านุ่งห่มผ้าจีวรก็ดี ฉันอาหารก็ดีกินเพื่อ ให้ยังอัตภาพนี้ให้เป็นไปคุณโยมทั้งหลาย เนี่ยเจ้าชายถาก็ทำมาก่อน ตอนสมัยนั้นท่านมีอาจารย์อยู่สองคนชื่ออาราธดาบสและอุทกดาบสสองท่าน เรียนหนังสืออยู่สำนักท่านทั้งสองก็ไม่สำเร็จได้ ก็เดินทางไปต่อบอกอาจารย์บอกลาอาจารย์อาจารย์ เอ่อเรียนมาแล้วผมก็ยังยังมีเรื่องอยากรู้อีกเยอะ ก็เดินขอเดินทางไปต่อ จนถึงต้นไม้แห่งหนึ่งคุณโยมท่านทั้งหลาย ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเนี่ยเหมือนแม่น้ำอย่างนี้คุณโยมท่านทั้งหลาย มาถึงเจอต้นยางใหญ่ต้นหนึ่งนะ แล้วก็รู้ต้นตายต้นยางนี่สบายดีเหลือเกินก็นั่งตรงนี้ตอนนั้นใกล้จะตรัสรู้แล้วนะโยมนะใกล้จะผ่านมาหกปีแล้วนะที่เล่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ผ่านมาสองสามนาทีนะผ่านมาหกปีแล้ว ก็เจอต้นยางใหญ่สมัยนั้นต้นอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคุณโยมทั้งหลายโยมอย่าบอกว่าต้นโพต้นโพนะ ไม่ใช่ต้นโพนี่สายตระกูลต้นมะเดื่อคุณโยมต้นโพเนี่ยแต่เมื่อพระเจ้าไปตั้งใต้นั้นตรัสรู้นั้นเขาจึงเรียกแทนชื่อมันนะว่าต้นโพ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมาน่ะ จึงเรียกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่พระเจ้าไปนั่งแล้วตรัสรู้จึงเรียกว่าโพหมดแต่ที่จริงโพเนี่ยเป็นตระกูล